ตัวฉันคือ Yudias Velgear เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับ Rush Duel ฉันจึงได้เดินทางข้ามกาแล็กซี่มา
ฉันมีทุกอย่างที่ฉันต้องการเพื่อชนะ
ออกเดินทางไปด้วยกันเถอะ
ยูฮิกับยูอามุพร้อมหรือยัง ถ้างั้นมาเริ่ม Go Rush กันเลย อ๋อที่นี่ จะมาแล้วกันเหรอ ถ้าใช่ turn ของฉัน เวลเกียร์ draw ฉันขออัญเชิญ monster ออกมา2ตัว แล้วก็ออกมาเลยพรานซามูไรแน็ก
ถึงเวลาจบการ duel ครั้งนี้แล้ว
ลุยแล้วนะ
พรานซามูไรแน็กโจมตีการต่อสู้เพื่อแสงอันบริสุทธิ์ นี่น่ะเหรอ คือ Duel Links ฉันจะใช้การ์ดใบนี้นำทางฉัน
ฉันจะแสดงพลังฮีโร่ของฉันให้นายเห็น
นี่ก็คือ ความแข็งแกร่งระหว่างสายสัมพันธ์ของเรา
การต่อสู้ที่อยู่ข้างในนั่นมาดูกันว่าแกจะ duel แบบไหน
ฉันจะไม่ยอมแพ้
และเรียนรู้กันและกันเพื่อสร้างสายสัมพันธ์อันนิรันดร์
ฉันต้องมีหัวใจถ้าอยากจะชนะ
ฉันพร้อมที่จะลิงก์สู่ circuit เพื่อชัยชนะ
ช่างเป็นโลกที่น่าทึ่งจริงๆ
ผมไม่มีทางแพ้หรอก ลุยกันให้เต็มที่กันเลยดีกว่า
ที่นี่ คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางเวลเกียร์ของฉัน
ฝากตัวด้วยนะ
ฝากตัวด้วยนะ
ยูเดียส
ยูเดียส
ขอฝากถึงพี่น้องของฉัน 8,880,000 คน ในที่สุดพวกเราก็มาถึง Duel Links กันแล้ว จงบินออกมากาแล็กติก้าออบบิเวียน Yu-Gi-Oh! Duel Links โลก Go Rush เปิดแล้ว
ยูกิส
ยูกิ
การระดับ Chronicle ก็เข้ามาแล้วด้วย